ในพลังงานดาวที่เต็มไปด้วยความเจิดจรัสนะคะ มันหมายถึงความงดงามพลังงานออโรราของคุณณตอนนี้เลยนะคะ และในเวลานี้สิ่งที่เราอยากจะพูดคือ มันกำลังจะไปดึงดูดเรื่องอะไรมา เงินหรอ ความสำเร็จ โอกาส หรือจะเป็น connection หรือว่าจะเป็นเนื้อคู่ เรามาฟังกันดูนะคะว่า ในพลังงานของคุณที่มันเจิดจรัสแบบนี้ มันจะไปดึงดูดเรื่องอะไรกันมา กดติดตามแม่หมอด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่เป็นรูปพระจันทร์ช่อง The Sky Tarot นะคะ แม่หมอนะคะมีดูดวงนะคะ ก็คือแบบถ้าเกิดใครฟังแล้วชอบสไตล์การอ่านไพ่กับแม่หมอปลั๊กกี้นะคะ ก็ดูดวงมีที่เดียวนะคะที่ติดต่อนั่นคือที่ป่าเขียวบ้านเขียวนะคะ The Sky Tarot นะคะ อย่าลืมตัวข้างหน้าแม่หมอปลั๊กกี้เวลาก่อนโอนบัญชีเช็คให้แน่ใจว่าแม่หมอปลั๊กกี้เนี่ยโอนเนี่ยชื่อบัญชีพัชชาประสิทธิ์นารายณ์ไหมถ้าชื่อบัญชีนี้นะคะ ก็คือแม่หมอปลั๊กกี้ตัวจริงแล้วนะคะอ่ะในครั้งนี้เราจะมาดูกันว่าพลังงานของคุณที่ขึ้นเป็น The Star ในครั้งนี้ จะไปดึงดูดเรื่องอะไรกันมานะคะ เอาละค่ะ มาติดตามติดตามติดตามโอเค เห็นไหมไพ่กระดิ่งใบแรกมาแล้ว อุ้ยการแต่งงาน คู่ครอง ความมั่งคั่ง ความสุข ความสงบ ความที่คุณจะได้มีพื้นที่ที่ได้ฮีลใจกับคนที่อยู่เคียงข้างคุณไปตลอดกาลนั่นไง ขึ้นมาเป็นใบแรกแล้วไหนดูซิองค์ประกอบอื่นนะโอ้โห ความวุ่นวาย แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น คุณเห็นห้าไม้ไหมคะ <laughs> คุณเห็น <laughs> คุณเห็นห้าไม้ไหม <laughs> อีลุงตุงนางนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ทุกคนมันคือคนที่จะเข้ามารุมรุกใส่คุณนะแล้วคุณต้องเลือกค่ะ แต่วิธีการเลือกนะคะ ปักบอกได้เลยว่า ตั้งใจฟังให้ดีๆเพราะปักว่า คือคนที่คุณจะต้องอยู่ด้วยมันพีคุณกับเขา มันไม่สามารถรวมห้าคนอยู่ในบ้านเดียวกันได้เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่อาคานามิแฟนตาเซียนะคะ <laughs> หรือจะรวม หรือจะรวมดีคะ แต่มันวุ่นวายนะคุณอย่าเลยเอาคนเดียวแล้วกันเนอะเนอะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าค่าพลังงานของคนคนนี้เขาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ อืม คนคนนี้มีสิทธิ์ที่จะเกิดอยู่ในเป็นชาวราศีธนูได้นะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีเอ่อพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวราศี โอ้ย ชาวราศีกุมค่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะที่ปักมองคือเขาอะมีสิทธิ์ที่จะเป็นชาวราศีตามนี้เลยนะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่แน่ใจว่า เอ้ย ราศีมันไม่ใช่อะหมอแบบ อืม ขอพลังงานหน่อยได้ไหม <laughs> ได้เลยค่ะ แม่หมอบอกได้เลยว่าพร้อมที่จะอธิบายคุณทุกอย่างให้คุณแบบว่า save คลิปนี้เก็บไว้เลย เพราะว่า detail หมอจะเจาะแน่นๆนะคะ อย่างแรกเลยเขาเป็นคนที่หัวไวฉลาดมาก คือพูดยังไม่ทันไรก็เอ๊ะอ๋อ คือรู้เรื่อง หัวไวฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวเก่งอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ โอ้เข้ากับคนในทุกรูปแบบเลยทุกเพศทุกวัย เขาเจอคนนี้จะมีเพื่อนทั้งเด็กผู้ใหญ่ คือแบบมีเพื่อนหลายวัย หลายกลุ่มหลายกลุ่มนะคะ เป็นคนที่มี connection ที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะออกไปแนวทางธุรกิจหรือว่า connection เกี่ยวกับเรื่องอำนาจนะคะ อือหือ แค่เริ่มต้นก็รู้แล้วว่าคนนี้โปรไฟล์ดีนะคะ และรสนิยมของเขาล่ะ รสนิยมของเขาเขาเป็นคนที่ชอบอะไรที่ลุยๆนะคะ อาจจะเป็นต่อยมวย อาจจะเป็นยกเวทหรืออะไรที่ challenge ทดสอบอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อร่างกายก็ร่างร่างกายกันนะคะ อาจจะชอบยกเวทชอบ อะไรที่แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะสายแบบชอบ challenge เกี่ยวกับเรื่องความทรมานตัวเอง บางคนก็สายลุยอย่างเช่นดำน้ำหรือว่าชอบสกี หรือว่าอาจจะแบบโอ้โห ชอบอะไรกีฬาที่มันแบบมีความ challenge อะหรือเล่นอเมริกันฟุตบอลก็ได้นะ หรือชอบเล่นอะไรที่มันมีแรงกระแทกแบบว่า เออ มันต้องมีการสู้กันเกิดขึ้นนะคุณ เออ มีแบบว่า บางคนชอบธนูชอบอะไรที่เกี่ยวกับตีเบสบอล หรือว่าอาจจะพกปูนนะคะ ปูน <laughs> พกพูดตรงๆไม่ได้อะต้องบอกว่าพกแบบว่าชอบเล่นพวกแบบพวกปูนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ ทีนี้ในส่วนของหกไม้นะคะ ในหกไม้เราว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างมาก แล้วเป็น energy ของคนที่มีความเป็นธาตุดินนะคะ ได้แก่แบบชาวราศีพฤษภนะคะ ที่แม่หมอบอกว่าพฤษภก็คือชาวราศีของธาตุดินเนาะ แล้วก็ที่แม่หมอเห็นอีกอย่างหนึ่งคือมังกรนะคะ มีมังกรแล้วก็มีกันนะคะ อ่ะ ที่ทั้งหมดทั้งหมดเนี้ยก็คือมีความคล้ายคลึง นิสัยของเขาเป็นคนสุขุม แล้วก็เป็นคนที่พูดเยอะเวลาดื่ม <laughs> ดูเหมือนมีสองบุคลิกในเวลาเดียวกัน เขาเป็นคนที่ taste ดี ชอบอะไรที่เน้นฟังก์ชัน แต่ก็ยังมีความเรียบหรูแล้วก็มีสไตล์นะคะ มีสิทธิ์ที่คนนี้จะเป็นผิวออกสีแทนๆน้ำผึ้งน้ำผึ้งนิดนึงนะคะ มีความผิวสีเข้ม ดูเข้มเข้มดูแบบ อ่ะ ด้วยความที่เขาชอบกีฬาแบบ outdoor อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นตีกงตีกอล์ฟ แต่ตีกอล์ฟไม่ค่อยเท่าไหร่ ชอบอะไรที่มันแบบบุกบุกลุยอะไรเงี้ย อาจจะชอบเล่นแบบ เออบีบีกันก็ได้นะคะ หรือว่าในส่วนของแบบ คือเขาเป็นคนชอบสายแบบ ในแนวลุยๆบูบูอ่ะคุณ แล้วคนนี้เป็นคนที่พูดภาษาต่างประเทศเก่งมาก เห็นว่าพูดได้ สองถึงสาม ภาษาเลยนะคะ คนนี้เก่งมากๆเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า คนคนนี้เขาจะมารุกใส่คุณอย่างไร โอ้โห เขาจะโชว์ความเปย์เลยค่ะ ซึ่งคุณจะเหม็นขี้หน้าเขามากว่า ฉันมีปัญญาดูแลตัวเอง คุณเกกลับเลยค่ะ <laughs> คือสลับกันขิงเรื่อง เรื่องว่าใครเปย์ได้มากกว่ากันเลยอย่างเงี้ย เออ มันเหมือนไม่ได้ทำเพราะว่าอยาก อยากจะแค่แบบจีบกันหรอกนะ อยากเอาชนะกัน แล้วก็คุณสองคนไม่มีใครยอมกันเลย คือคนประเภทเดียวกันมันมาเจอกันนะ มวยมันถูกคู่ค่ะคุณขา ฉะนั้น คำเตือนของคลิปนี้คือ จุดที่คุณจะมา ครองคู่กันคือจุดที่คุณจะได้ทำบุญอะไรร่วมกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีงานอีเวนต์หรือว่างานของเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มีความร่วมกันระหว่างคุณกับเขาอ่ะจะได้ร่วมบุญกัน และตอนนั้นนะคุณสองคนจะเริ่มเปิดใจกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นการในเจอกันครั้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะคะสำหรับใครที่เจอแล้วแล้วก็เข้าข่ายคนนี้นะคะ หรือว่าคนที่คุยอยู่มีความเข้าข่ายคนนี้อยากเช็คให้แน่ใจ มาดูดวงหลังบ้านกับแม่หมอปลั๊กกี้ได้เลยนะคะอ่ะตามที่อยู่นี้นะคะอ่ะแม่หมอชื่อพัชชาประสิทธิ์นารายณ์อ่ะสำหรับในครั้งนี้ขอให้คุณลงเอยกับคนที่น่ารักน่ารักและนิสัยจริตเดียวกันกับคุณนะ เราเชื่อว่ามันไปไหนมาไหนด้วยกันได้ แล้วก็สนุกสนานด้วยกัน เพราะว่าในรูปของหน้าไพ่เนี้ยเต็มไปด้วยความสุขและความละมุนของความอบอุ่นนะคุณกินไอความอบอุ่นเหมือนขนมปังออกจากเตาแหม อารมณ์ feel แบบนั้นเลยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขคำทำนาย แล้วก็ได้พบกับคนรักคนนี้นะคะ